ข่าวสารนี้เป็นข้อมูลที่น่าตื่นเต้น คู่รักดังแห่งวงการบันเทิงไทย เจมส์-ครูก้อย ทำเรื่องใหญ่ในเทศกาลขายของสดของเจนนี่ ครั้งนี้ แต่ทราบหรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นในเวลาเพียง 5 นาทีพวกเขาสามารถขายน้ำหอม Forever ยอดขายไป 2.8 ล้านบาท นี่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจและน่าสนใจมากๆ ในเทศกาลขายของสดที่มีชื่อว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นี้คู่รักดังก็ได้ร่วมไลฟ์สด และนำน้ำหอมของตนเองมาจัดโปรโมชั่น ซึ่งเป็นการเปิดตัวสินค้าใหม่ในTikTokช่องของพวกเขาผลก็คือยอดขายที่น่าทึ่งในเวลาอันสั้นนั่นเอง น้ำหอม Forever มี 3 กลิ่นให้เลือก ซึ่งแต่ละกลิ่นมีความหมาย และความรู้สึกที่แตกต่างกัน Beyond ให้ความรู้สึกขึ้นระดับมั่นใจ และเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างมหัศจรรย์ Lolly ให้ความรู้สึกหวานอ่อนโยนและน่ารัก Oasis ให้ความรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายเหมือนอยู่ในสวนสวรรค์ เจมส์ยังเพิ่มเติมความสุขให้แฟนๆ โดยร้องเพลง ไม่อาจเปลี่ยนใจ ให้ฟังสดๆ พร้อมกับการขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่สนับสนุนและช่วยให้การขายน้ำหอม Forever เป็นผลสำเร็จ แต่ทำไมถึงมียอดขายที่น่าทึ่งขนาดนี้ มีหลายคนที่สงสัยว่าทำไมน้ำหอม Forever ถึงมีความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มีผู้คนบางกลุ่มเชื่อว่าการโปรโมทผ่านTikTokและความนิยมของคู่รักนี้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกระแสแต่ก็มีความเห็นต่างกันว่าคุณภาพของสินค้าและราคาที่เหมาะสมก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผู้คนกดซื้อ คุณคิดว่าเหตุผลใดเป็นสาเหตุหลัก มีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการขายของสดแบบนี้ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น